สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผัด นี่ค่ะ อันนี้ ประมาณ3ขีดนะคะ2ลูกพี่สุลองชั่งดูละ ค่ะ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ หั่นสี่เหลี่ยม หั่นสามเหลี่ยมฉลับได้หมดค่ะ คราวนี้อันนี้มันไม่สวย มันก็ไม่น่าจะเหมาะที่จะหั่น พี่สุจะหั่น นะแช่น้ำเกลือไว้ค่ะมาอันนี้จะออกจากแกะ ก็หั่นฉลับอย่างนี้ก็ได้ มีเสียเยอะเหมือนเกลือไว้จะได้ไม่ดำ เกลือก็ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ช้อนโต๊ะได้ ไม่ต้องเยอะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลย อันนี้ก็มีโหระพานะคะ ตามชอบค่ะ ใส่มากได้ พริกแดงจินดามัน 3-4 เม็ดนะคะ ก็มี ตรงอื่นก็จะมีขั้นแรกเราจะใส่น้ำมันไปนะคะ หนึ่ง สอง ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันไปประมาณ3ช้อนโต๊ะ เปิดไฟเลยค่ะ อ๋อลืมบอกไปเพื่อนๆต้องล้าง น้ำเกลือด้วยนะคะ ล้างน้ำเกลือออกนะคะ ไม่ใช่ว่าแช่แล้วมาผัดเลยมันจะเค็มนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเอาอันคือน้ำเนี่ยล้างแล้วก็แช่ไว้เหมือนเดิมนะคะ มันจะได้ไม่ดำ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ผัดเจ เราก็จะใส่กระเทียมลงไป แต่วันนี้ผัดเจ พี่สุจะใส่แครอทลงไปค่ะ50 กรัม ใส่หมูยอลงไป เพื่อนๆอย่าใส่โปรตีนเกษตรตัวอื่นก็ได้นะคะ โปรตีนเกษตรหรือใส่เห็ดแทนก็ได้ แทนหมูนะคะ แทนหมูสับ ใส่โปรตีนอย่างอื่นแทนได้ค่ะ อันนี้พริกพี่สุจะใส่ที่หลังสุดนะ เพราะว่าคุณยายจะเผ็ด แต่เพื่อนๆสามารถที่จะใส่พริก จะเป็นพริกตามพริก ฉลับแบบพี่สุก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน พี่สุจะใส่ อันนี้ระวังนะคะ ตัวนี้มันจะเค็ม บางทีใส่ไปช้อนหนึ่งก็เค็มแล้วค่ะ ใส่ เต้าเจี้ยวไปค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำไปสักช้อนหนึ่งค่ะนิดนึงก่อน ล้างน้ำสัก2ช้อนค่ะ เดี๋ยวชิมรสนิดนึง แล้วก็ใส่มะเขือลงไป เปิดไฟแรงค่ะ ของเราต้องปิดนานนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปทอดก่อนเพราะว่าพี่สุไม่อยากใช้น้ำมันกับ ตรงนี้เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมใส่พริกกับไอ้นี่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่ให้น้ำเขาออกมาก่อนนะคะให้น้ำออกมาจนไอ้นี่แล้วเราจะคั่วเขานิดนึงแล้วก็ชิมรสอีกทีนึงค่ะเพราะน้ำออกมาก็รสชาติจะเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสักพักหนึ่งค่ะ ค่ะเปิดฝามาแล้วค่ะจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่สุขอชิม นิดนึง พี่สุขอใส่ อันนี้คือนิดนึงค่ะนิดเดียว ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟได้ละ เราก็ใส่ใบ ค่ะเดี๋ยวพี่สุจะใส่ อันนี้ไปอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะผัดมะเขือยาวกับใบโหระพาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ดำค่ะไม่ต้องเอาไปทอดก่อนให้มันเสียน้ำมันเยอะแยะ เดี๋ยวก็ทานน้ำมันกันเยอะ เนี่ยก็ทำง่ายๆเนี่ยค่ะ เราแช่เกลือนิดนึง ถ้าเพื่อนๆมีมะนาวก็ใส่ลงไปหน่อยนึง มีเศษๆก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องค่ะอันนี้ก็ไม่ไหวจะเขียวแล้วค่ะ นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ